สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา Siam บรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับ เรายังคงจำเป็นครับ ต้องร่วมช่วยกันนะครับ ยับยั้งการระบาดของโควิดครับทำได้ไม่ยากครับ อย่างแรก อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นใน หน้ากากผ้าชั้นนอกที่กระชับกับใบหน้าจะป้องกันได้ดีนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ไม่ว่าท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มกระตุ้นเข็มเสริมนะครับ จะช่วยป้องกันการเสียชีวิต แล้วก็การเจ็บหนักจากการเป็นสายพันธุ์โอไมครอนได้เป็นอย่างดีครับ มาดูนะครับ วันนี้ครับ เรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ ลดลงนะครับ เป็น ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ ห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย จากต่างประเทศ สอง รายนะครับ และจากเรือนจำ สิบสี่ รายครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ สี่ล้านสี่แสนหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า รายนะครับ วันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิตก็ลดลงอีกครับ เหลือ สามสิบเจ็ด คนนะครับ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในการรักษาพยาบาลนะครับ ก็ลดลงเหลือเพียง ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับ ซึ่งเราพบว่าเป็นผู้เข้าการรักษาอยู่ในโรงพยาบาลสนาม ใน Hospital ใน Home Isolation หรือ Community Isolation นะครับ เหลือเพียง สามหมื่นหกพัน กว่าราย แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาล สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายครับ นะครับ ที่มาดูครับ ผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ เสียชีวิตทั้ง สามสิบเจ็ด คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าเป็นชาย ยี่สิบสาม รายหญิง สิบสี่ รายนะครับ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง เก้าสิบเก้า ปีครับ แล้วก็ที่ชัดเจนครับ ผู้สูงอายุครับ วันนี้ หกสิบ ปีขึ้นไปเสียชีวิตถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าน้อยกว่า หกสิบ ปีนะครับ แต่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้ววันนี้ผู้น้อยกว่า หกสิบ ปีไม่มีโรคเรื้อรังไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญครับ โรคมะเร็ง โรคไต โรคอ้วน หลอดเลือดสมองหัวใจ แล้วก็ติดเตียงนะครับ ทีนี้มาดูครับ ผู้ที่เสียชีวิตในจังหวัดต่างๆนะครับ เราพบว่ากรุงเทพมหานครมี สี่ ราย ปริมณฑลมีเพียง สอง รายนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี สิบสอง รายครับ ภาคเหนือมี สาม ราย ภาคใต้มี สี่ ราย แล้วก็ภาคกลางบวกภาคตะวันออกมีเพียง สิบสอง รายนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับว่าในจำนวนผู้ที่เสียชีวิต สามสิบสี่ รายในวันนี้นะครับ เราพบว่า ไม่ใช่ สามสิบสี่ ครับ สามสิบเจ็ด รายในวันนี้นะครับเราพบว่าเป็นกลุ่มเปราะบางทั้งหมดเลยนะครับ กลุ่มเปราะบางก็หมายความว่าผู้สูงอายุ ผู้ไม่สูงอายุแต่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เจ็ด กลุ่มโรคนะครับ รวมทั้งสตรีตั้งครรภ์ด้วยนะครับ วันนี้เราเสียชีวิตในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ในกลุ่มนี้ครับ สามสิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับ ที่เสียชีวิตครับ มี สามสิบ คนฉีดวัคซีน ไม่ครบเข็มที่สามถึง สามสิบ รายด้วยกัน เห็นไหมครับ การฉีดวัคซีนถึงเข็มเสริมเข็มที่สามมีความสำคัญในการป้องกันการเสียชีวิตเป็นอย่างดีครับ ถ้าเราฉีดได้ครบจะไม่มีผู้เสียชีวิตอย่างนี้นะครับ มาดูต่อครับ การระบาดในระดับโลกนะครับวันนี้ภาพรวมของโลกได้มีการเพิ่มได้มีการขยับขึ้นนะครับหลังจากที่ลดลงหลังต่อเนื่องตลอดเวลามานี้นะครับ ก็มีการขยับขึ้นเพราะว่ามีบางประเทศที่มีการแพร่ระบาดมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเกาหลีเหนือนะครับสหรัฐอเมริกาไต้หวันนะครับรวมทั้งในแอฟริกาและยุโรปบางบางประเทศนะครับโดยในวันนี้ครับ ผู้ที่ติดเชื้อสูงสุดนะครับอันดับหนึ่งของโลกก็คือเกาหลีเหนือครับ มี สองแสนหกหมื่น กว่ารายนะครับแต่มีผู้เสียชีวิตเพียงสองรายเท่านั้นนะครับเกาหลีเหนือนี่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนครับทำให้สายพันธุ์โอมิครอนระบาดอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นจำนวนมากนะครับแต่ลักษณะของโอมิครอนนี้ เสียชีวิตน้อยแต่ยังไงก็ตามครับเพิ่งระบาดครับจำนวนผู้เสียชีวิตเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับ สหรัฐอเมริกาครับเป็นอันดับที่สองนะครับ มีการระบาดเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับจาก แปดหมื่น กว่ารายวันนี้เป็น เก้าหมื่น กว่ารายนะครับส่วนไต้หวันครับลงมาเป็นอันดับสามนะครับมีผู้ติดเชื้อลดลงจาก เก้าหมื่น กว่ารายเหลือ แปดหมื่นห้าพัน กว่าราย นะครับส่วนเกาหลีใต้ลดลงมาอีกครับ เป็นอันดับแปดนะครับเหลือ สองหมื่นห้าพัน กว่ารายเท่านั้นนะครับส่วนประเทศไทยครับลงจากอันดับสิบอันดับโลกลงมาเหลืออันดับที่สิบสี่นะครับมีผู้ติดเชื้อระดับ หกพันสี่ร้อย กว่ารายครับเป็นอันดับพันแล้วนะครับแล้วก็ ในเอเชียครับที่ติดท็อปสิบก็ยังมีสี่ประเทศครับเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ไต้หวันนะครับ แล้วก็มาดูกันต่อครับจะเห็นว่าพักนี้เนี่ยที่มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับสหรัฐอเมริกามีสายพันธุ์โอไมครอน บี สอง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์กลายพันธุ์ของ บี เอ สอง นะครับ บี เอ สอง นี้เนี่ย มีการกลายพันธุ์โดยที่อเมริกาเป็น บี เอ สิบสอง สอง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับซึ่งการระบาด มากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าความรุนแรง ไม่มากครับเท่าเดิมไม่มากกว่าเดิมนะครับ ส่วนแอฟริกาใต้และยุโรปบางประเทศครับมี บี เอ สี่ กับ บี เอ ห้า นะครับซึ่ง การระบาดรวดเร็วกว่าเดิมแต่ว่าความรุนแรงก็ไม่มากกว่าเดิมครับนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับสำหรับประเทศไทยเราเองนะครับการระบาดวันนี้เราอยู่ในขาลงครับถึงแม้ว่าเราจะมีการระบาด เพิ่มขึ้นมาในสามวันติดต่อกันนี้นะครับก็น่าที่จะมาจากการที่เรามีลองวีคเอนด์นะครับแล้วก็มีการเดินทางไปสู่ต่างจังหวัดมากข้ามจังหวัดมากนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเทียบกับตอนที่มี สงกรานต์นะครับเราก็เพิ่มขึ้นมาเพียงนิดหน่อยตัววันนี้ครับได้มีการระบาดที่ลดลงนะครับ ก็ก็ต้องคอยติดตามต่อไปว่าจะเหมือนกับตอนช่วงสงกรานต์หรือเปล่าว่าที่มีการระบาดนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแต่จากนั้นก็ลงก็ลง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 มาเรื่อยนะครับ วันนี้ครับ ส่วนการเสียชีวิตนะครับเราก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ มาดูครับมาดูภาพการระบาดในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าในวันนี้เนี่ยเรามีการระบาดที่ลดลงนะครับจากเมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับคือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หกพันสี่ร้อย กว่ารายวันนี้ลงมาเหลือ ห้าพันสามร้อย กว่ารายส่วนผู้ที่ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับคือ เอ ที เค นะครับ ลดลงมาจากเมื่อวานนี้ เจ็ดพันห้าร้อย กว่ารายวันนี้เหลือ หกพันหกร้อย กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขสองอันนี้ถ้าเผื่อรวมกันนะครับก็จะเป็นการระบาดของประเทศที่มีอาการนะครับ ได้ลดลงครับจากเมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายวันนี้เหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับเพราะวันเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันแรกหลังจากที่มีการระบาดเพิ่มขึ้นในสามวันติดกันนะครับซึ่งเราวันก่อนครับเราลดลงไปถึง สามพันแปดร้อย กว่ารายในผู้ติดเชื้อยืนยันนะครับจากนั้นก็เพิ่มขึ้นมาเป็น หกพัน วันนี้ลงมาเหลือ ห้าพัน กว่ารายก็ติดตามกันต่อครับอันนี้แต่ว่าพี่น้องยังคงประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าเอ่อเรายังมี ภัยคุกคามก็คือ การเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กชั้นประถมนะครับซึ่งเด็กชั้นประถมเด็กเล็กนี้เราฉีดวัคซีนได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเด็กอาจจะมีการติดได้แล้วก็ไปติดคนในบ้านด้วยนะครับและเด็กพวกนี้มีอาการไม่มากด้วยเพราะฉะนั้นอาจจะติดคนในบ้านอย่างไม่รู้ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่ผู้ปกครองต้องคอยสังเกตเด็กให้ดีนะครับในกลุ่มเด็กที่มีอาการทางเดินหายใจเช่นว่าคล้ายๆหวัดนะครับมีน้ำมูกมีไอมีไข้จำเป็นครับ ต้องแยกออกจากผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามครับ ช่วยกันต่อไปครับนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับ เราจะเห็นว่าการระบาดในประเทศไทยนะครับในระดับจังหวัดนี้เนี่ย ได้มีตัวเลขที่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นการระบาดที่ลดลงอย่างชัดเจนเป็นอย่างมากเลยนะครับมาดูครับมาดูวันนี้เราจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครวันนี้นะครับได้ลดลงนะครับกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีผู้ติดเชื้อเกินระดับ หนึ่งพัน รายนะครับแล้ววันนี้ครับได้ลดลงจาก สองพันหกร้อย กว่ารายลงมาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารายนะครับวันนี้วันนี้ลดลงมาเยอะครับเกือบพันรายนะครับในกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับ จังหวัดอื่นๆก็ตัวเลขชัดเจนเลยครับว่าเดิมมีการมีผู้ติดเชื้อนะครับผู้ติดเชื้อใหม่นะครับ มากตั้งแต่ระดับ สองร้อย สามร้อย จนกระทั่งถึงระดับ เจ็ดแปดร้อย นะครับแต่วันนี้ครับ ผู้ติดเชื้อใหม่ในแต่ละวันนี้เนี่ยได้ลดลงไปนะครับไม่เกินระดับหนึ่งร้อยรายเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะเห็นว่า ผู้ที่ติดเชื้อใหม่ในระดับหนึ่งร้อยรายนี้เนี่ยนะครับทั่วประเทศนะครับมีเพียงเจ็ดจังหวัดเท่านั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่ติดเชื้อในระดับเลขสองหลักซึ่งมีถึงห้าสิบเจ็ดจังหวัดนะครับแล้วก็เลขหลักเดียวมีสิบจังหวัดครับรวมทั้งวันนี้ครับมีสองจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยนะครับก็คือลำปางกับลำพูนนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขที่เห็นมาในระยะที่มีการระบาดที่ลดลงมาเรื่อยๆนะครับก็ตอกย้ำครับให้เห็นชัดเจนว่าการระบาดเราดีขึ้นเรื่อยๆผู้ติดเชื้อในแต่ละจังหวัดลดลงไปเป็นจำนวนมากนะครับ ทีนี้มาดูกันต่อครับหลังจากที่เรามีการปรับเรื่องการเข้าประเทศนะครับเราพบว่าผู้ที่ติดเชื้อ มีไม่มากนะครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อเข้ามาเพียงหนึ่งรายเท่านั้นนะครับจากการเดินทางเข้าประเทศนะครับแล้วก็มาดูกันต่อครับ กรุงเทพมหานครนะครับเป็นจังหวัดที่เรียนให้ทราบแล้วมีผู้ติดเชื้อ ในระดับ หนึ่งพัน รายมีมากที่สุดในประเทศแล้วก็มีการลดระดับการ ติดเชื้อนะครับช้ากว่าจังหวัดอื่นๆของประเทศไทยเองนะครับแต่ในวันนี้ครับเราเริ่มเห็นภาพขึ้นมาแล้วว่ากรุงเทพมหานครวันนี้เริ่มมีการระบาดลดลงจากระดับ สองพัน เหลือระดับ หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารายนะครับก็คอยติดตามมันต่อไปอีกครับส่วนที่น้อยลงไปชัดเจนคือการเข้าสู่ Home Isolation นะครับซึ่งเราเคยมีถึงระดับประมาณ หกพัน กว่ารายวันนี้ลงมาถึงแค่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้น การระบาดของกรุงเทพมหานครวันนี้ถึงแม้จะช้าแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับนะครับ แต่การฉีดวัคซีนครับทั้งประเทศยังฉีดได้น้อยนะครับเรียนให้ทราบเราจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้มากขึ้นแต่ว่าที่วันนี้ที่มีการระบาดลดลงนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าประชากรมีภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นจากการมีการติดโควิดตามธรรมชาติด้วยนะครับจึงทำให้โควิดได้ลดลงนะครับ แล้วก็ เราเคยมีการคาดการณ์ครับว่าเรากำลังกำลังจะเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะครับซึ่งเรา จะคาดการณ์กับที่เป็นจริงนะครับปรากฏว่าเราน่าจะถึง เหตุการณ์ที่จะเป็นโรคประจำถิ่นก่อนกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องต้องช่วยกันต่อไปครับที่สำคัญคือถึงจะอยู่ว่าเรามีโรคประจำถิ่นเราก็ต้องอยู่กับ covid-19 ต่อไปอีกแล้วมันก็จะมีการกลายพันธุ์ต่อไปอีกเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนกันเป็นระยะระยะเช่นเดียวกันนะครับ นะครับจะเห็นว่าประเทศหลายประเทศในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าการระบาดลดลงแต่ว่ายังไม่ถึงศูนย์ไม่มีถึงศูนย์นะครับบางทีมีการระบาดเพิ่มขึ้นด้วยจากสายพันธุ์กลายพันธุ์ของมันนะครับ ว่าฉะนั้นพี่น้องต้องประมาทไม่ได้นะครับแล้วก็จากภาพที่เราจะถึง การ เป็นโรคประจำถิ่นก่อนกำหนดนี้เนี่ยเดือนหน้าครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนมาตรการต่างๆอย่างมากเลยนะครับโดย นะครับโดยพื้นที่จังหวัดต่างๆนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนครับได้เพิ่มพื้นที่ ที่มีที่ลดมาตรการต่างๆลงเป็นจำนวนมากนะครับก็จะมีพื้นที่ ที่เกือบจะเป็นปกติเป็นจำนวนที่มากขึ้นนะครับแล้วก็ จะมีการเปิดผับบาร์คาราโอเกะแต่ว่าเมื่อเปิดแล้วจะต้องมีการควบคุมครับมีมาตรการ COVID Free Setting นะครับซึ่งต้องมีมาตรการควบคุมทั้งผู้รับบริการและผู้บริการนะครับให้ เป็น ที่ที่ปลอดภัยนะครับก็คือ COVID Free Setting นี่แหละครับที่จะต้องจะต้องทำให้พื้นที่เหล่านี้มีอาการอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับแล้วก็พนักงานต้องมีการฉีดวัคซีนได้ครบรวมทั้งเข็มเสริมแล้วก็มีการประเมิน ตลอดเวลานะครับส่วน การเดินทางผู้เดินทางเข้าประเทศก็จะมีการลด หย่อนกันมากขึ้นอีกนะครับก็ จำเป็นครับที่ในที่สุดนะครับทั้งทั่วโลกก็ต้องติดต่อกันนะครับประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องอย่าลืมครับฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งเข็มเสริมด้วยนะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับคือเรื่องของผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับต่อไปนี้เราจะไม่ไม่มีการกักตัวแล้วเราจะให้ผู้เสี่ยงสูงนี้เนี่ยนะครับ สังเกตอาการแล้วก็ทำงานได้แต่ว่าต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาแล้วก็แยกจากคนอื่น ในระยะเวลาสิบวันครับนะครับรวมทั้งตรวจตรวจเชื้อ เอ ที เค วันที่ห้าและวันที่สิบครับนะครับเพราะฉะนั้น เราจำเป็นครับที่ต้องอยู่กับโควิดต่อไปอีกนานแต่ว่าต้องอยู่อย่างปลอดภัยครับนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์นี้พรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสภาเขตกทมนะครับ แล้วก็รวมทั้งเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับจำเป็นนะครับการรักษาหลักวันนี้คือการฉีดวัคซีนนะครับการป้องกันหลักเลยและรักษาหลักเลยคือฉีดวัคซีนเพื่อที่จะไม่ให้มีอาการมากหรือเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อแล้วก็โรงพยาบาลกรุงเทพมหานครทั้งสิบเอ็ดแห่งได้ต้อนรับท่านที่จะไปฉีดวัคซีนโดยที่ไม่จำเป็นต้องจองนะครับเดินเข้าไปฉีดได้เลยนะครับ ก็พี่น้องขณะนี้มีความสะดวกขณะนี้แล้วพี่น้องไปฉีดกันให้มากที่สุดนะครับรวมทั้งทุกวันศุกร์ครับ ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขทั่วกรุงเทพมหานครนะครับมีการฉีดวัคซีนสำหรับเด็ก ทุกวันศุกร์ครับนะครับ พ่อแม่พี่น้องพาเด็กไปได้เลยนะครับรวมทั้ง ขณะนี้โควิดได้ลดลงนะครับแต่ว่าจะมีลองโควิดเพิ่มขึ้นนะครับคือผู้ที่ติดเชื้อโควิดแล้วมีอาการมาก เกินสามเดือนขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ป้องกันได้โดยการไม่ให้เป็นโควิดฉีดวัคซีนครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราจะพอจะสรุปสถานการณ์ของประเทศและโลกในวันนี้ได้โดย โดยการระบาดของ covid-19 วันนี้นะครับของประเทศเรานะครับ ผู้ที่ติดเชื้อยืนยันลดลงจากวันก่อนประมาณ หนึ่งพัน รายนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายก็ลดลงในระดับเดียวกันนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เรามีการระบาดเพิ่มขึ้นมาสามวันติดต่อกันนะครับแต่เมื่อเห็นภาพที่ลดลงนี้นะครับพี่น้องยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่ายังมีความเสี่ยงจากการเปิดเรียนในชั้นเรียนของเด็กประถมและเด็กมัธยมนะครับซึ่งเด็กประถมยังมีการฉีดวัคซีนได้เล็กน้อยเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอาจจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นมาได้อีกดังนั้นผู้ปกครองครับท่านต้องสังเกตดูบุตรหลานของท่านนะครับถ้ามีอาการทางเดินหายใจเช่นน้ำมูกไอไข้หรือไอควรให้ห่างจากผู้สูงอายุในบ้านเพราะอาจจะมีการระบาดได้อย่างไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนการระบาดในระดับโลกนะครับมีการระบาดเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าการเสียชีวิตก็ยังคงลดลงต่อเนื่องไปอีกนะครับเป็นเพราะว่ามีการระบาดที่เพิ่มขึ้นในหลายประเทศโดยเฉพาะยิ่งเกาหลีเหนือสหรัฐอเมริกาไต้หวันแอฟริกาใต้นะครับโดยอันดับแรกของโลกวันนี้มีการระบาดมากที่สุดก็คือที่เกาหลีเหนือนะครับเป็นการระบาดอย่างรวดเร็วของสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งคนเกาหลีเหนือไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีการระบาดอย่างรวดเร็ววันนี้ที่เกาหลีเหนือมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม สองแสนหกหมื่น กว่ารายนะครับแต่มีผู้เสียชีวิตเพียงสองรายเท่านั้นนะครับแต่ต้องติดตามมาต่อไปครับอาจจะมีมากกว่านี้ขึ้นอีกนะครับ อันดับที่สองได้แก่สหรัฐอเมริกามีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มเป็น เก้าหมื่นแปดพัน กว่ารายนะครับที่ไต้หวันครับลงมาเป็นอันดับที่สามมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงจาก เก้าหมื่น รายเหลือ แปดหมื่นห้าพัน กว่ารายส่วนเกาหลีใต้ครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้ลงมาแล้วเป็นอันดับที่แปดมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงเหลือเพียง สองหมื่นห้าพัน กว่ารายนะครับสำหรับประเทศไทยครับได้หลุด สิบ อันดับแรกลงมาแล้วเป็นอันดับที่สิบสี่นะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่อันดับแค่ หกพัน รายเท่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้ครับการระบาดในสหรัฐอเมริกาเป็นเพราะว่ามีสายพันธุ์ บี เอ สอง สิบสองจุดหนึ่ง นะครับซึ่งเป็นการกลายพันธุ์ของ บี เอ สอง ครับแล้วก็ระบาดได้รวดเร็วกว่า บี เอ สอง นะครับแต่ว่าอาการไม่รุนแรงกว่านะครับแล้วก็ที่แอฟริกาใต้ครับและในบางประเทศในยุโรปมีสายพันธุ์ บี เอ สี่ หรือ บี เอ และ บี เอ ห้า นะครับที่ระบาดรวดเร็วกว่า บี เอ สอง นะครับแต่ว่าอาการไม่รุนแรงเช่นกันนะครับ การระบาดในประเทศไทยครับ โดยภาพรวมเป็นอัตราเฉลี่ยที่ยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นมาสามวันติดต่อกันมานะครับการเสียชีวิตก็ลดลงเช่นเดียวกันนะครับในวันนี้ครับมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ลดลงจากเมื่อวานนี้นะครับคือมีผู้ติดเชื้อยืนยันคือตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ลดลงจาก หกพันสี่ร้อย กว่ารายลงมาเป็น ห้าพันสามร้อย กว่ารายแล้วก็ผู้ติดเชื้อเข้าข่ายนะครับคือ เอ ที เค ลดลงจาก เจ็ดพันห้าร้อย กว่ารายลงมาเหลือ หกพันหกร้อย กว่ารายนะครับแล้วก็ยอดรวมทั้งสองชนิดนี้นะครับจะเป็นยอดของการระบาดระดับประเทศของผู้มีอาการก็ลดลงครับจาก หนึ่งหมื่นสามพัน กว่ารายลงมาเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับ ในระดับจังหวัดครับของประเทศไทยนะครับยังคงยืนยันการระบาดที่ลดลงอย่างชัดเจนนะครับโดยมีกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดเดียวที่มีผู้ติดเชื้อใหม่มากกว่า หนึ่งพัน รายนะครับซึ่งในวันนี้ได้ลดการระบาดลงลงมานะครับคือมีผู้ติดเชื้อยืนยันลดจาก สองพันหกร้อย กว่ารายลงมาเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กว่ารายนะครับตัวเลขระดับ สองพัน ลดลงมาเหลือระดับ หนึ่งพัน แล้วนะครับในจังหวัดอื่นๆทั่วประเทศครับไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เกินระดับ หนึ่งร้อย รายเลยนะครับโดยมีผู้ที่ติดเชื้อใหม่ระดับจังหวัดนะครับจะอยู่มากที่สุดคือเลขสองหลักครับ มีมากถึง ห้าสิบเจ็ด จังหวัดนะครับส่วนจังหวัดที่มีการระบาดด้วยตัวเลขเลขหลักเดียวมีถึง สิบ จังหวัดนะครับแล้วการระบาด ระดับหนึ่งร้อยรายเหลือเพียงแค่เจ็ดจังหวัดเท่านั้นนะครับโดยวันนี้มีสองจังหวัดที่ไม่มีผู้ติดเชื้อใหม่เลยคือลำปางกับลำพูนครับนะครับเพราะฉะนั้นการระบาด ทั่วประเทศดีขึ้นนะครับการระบาดในกรุงเทพมหานครที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในประเทศนะครับ แล้วก็ลดลงช้ากว่าจังหวัดอื่นๆนะครับในวันนี้ครับได้ลดการระบาดลงมาจากระดับ สองพัน เหลือระดับ หนึ่งพัน รายนะครับโดยมีผู้ติดเชื้อใหม่ยืนยันลดลงมากถึงเจ็ดร้อยกว่ารายนะครับแล้วก็มีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เข้าสู่ Home Isolation ลดลงมาถึงระดับ หนึ่งพัน กว่ารายแสดงถึงการระบาด ของกรุงเทพมหานครที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีผู้ติดเชื้อใหม่ลดลงช้าที่สุดในอาเซียนนะครับแต่ในที่สุดครับจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นที่เร็วกว่าที่คาดการไว้โดยขณะนี้อยู่ในระยะเตรียมการนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องช่วยกันต่อไปนะครับทำให้การระบาดลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบถึงเข็มเสริมนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับจะมีการลดมาตรการต่างๆลงจนเกือบเป็นปกตินะครับเช่นปรับเปลี่ยนพื้นที่สถานการณ์ให้ผ่อนคลายมากขึ้นมีการอนุญาตให้เปิด สถานบริการผับบาร์คาราโอเกะนะครับแต่ยังคงมาตรการเพื่อความปลอดภัยโดยยังคงมี COVID Free Setting ต่อไปนะครับรวมทั้งพนักงานจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบรวมทั้งเข็มที่เข็มเสริมด้วยนะครับมีการประเมินอย่างสม่ำเสมอปรับพื้นที่ให้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะครับมีการคัดกรองผู้บริการผู้รับบริการนะครับให้ฉีดวัคซีนให้ครบทั้งเข็มเสริมด้วยนะครับ มีการผ่อนปลนในการเข้าประเทศมากขึ้นนะครับแล้วก็เราทุกคนครับต้องอยู่กับ covid-19 ไปอีกนานและอยู่ด้วยความปลอดภัยเพราะว่า covid-19 ยังคงมีการระบาดและกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องนะครับ ในระยะนี้มีข่าวของผู้ติดเชื้อไข้ทรพิษลิงนะครับแต่ยังไม่ปรากฏในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องยังไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าจะมีผื่นสังเกตได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ประชากรที่เกิดขึ้นก่อนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับได้ฉีดได้ปลูกฝีไข้ทรพิษซึ่งสามารถจะป้องกันไข้ทรพิษลิงได้ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับพี่น้องก็ยังคงต้องติดตามข่าวต่อไปนะครับ ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อยังคงมีการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งโรงพยาบาลของกทมทั้งสิบเอ็ดแห่งด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องสามารถเดินเข้าไปฉีดได้เลยโดยที่ไม่ต้องนัดหมายนะครับแล้วก็ยังมีการฉีดวัคซีนเด็กที่ศูนย์บริการสาธารณสุขทั่วกทมนะครับในวันศุกร์ครับนะครับแล้วก็การฉีดวัคซีนที่อื่นๆก็จะมีการประกาศเป็นระยะระยะต่อไปครับ ติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ